เอาขากล้อง ใส่
มาผู้ใดสิเป็นผู้แรก พูด อยู่กับทีมงาน นี่หอดเอาเดี๋ยว ดาวนะ เกตเพชรสวัสดีครับ ทีมงานครับวันนี้อยู่กับทีมงาน สามเกลอมังสโรงปิงสวัสดีครับสวัสดีสองท่านครับ โอ้โดนๆจังได้ว่าง เพิ่งว่างครับเพิ่งว่าง วันนี้ เลิกงานเตเว่นครับสวัสดีครับ แป้ง สวัสดีครับคือตัวหน่อย ตัวใหญ่เลยแต่มันตัวหน่อยสวัสดีห้าท่านครับ ครับผมเฟซบุ๊กนี่มาแล้วครับ
สวัสดีจ้ะ
ทีมงานมังสโรงปิง บ่อยไรล้นโดนอะไรเนี่ย ดู เห็นมั้ย
ลอง
เออนั่นแหละ สวัสดีครับมาทักทายกันย่ำเย็นครับ ในรอบอะไรวะ
บ่โดนเลย
ประมาณ2 เดือน3 เดือนแล้วบ่ ถ้าบ่อยไรนี่แม่น กันกิน มา คุยกันครับผู้ใดว่างมาคุยกันครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ บ่ได้โดนอยากการอยากงาน เดือนหนึ่งเดือนสองเอ้าหอเดียวเสือนแล้วแล้วคุณ ตัดคลิปเอ้าโอ้ เออเอาเออเอา นี่แหละความมนความซื่นยังมือแรง
เสื้อนี่เลย
สวัสดีซี
จะคนแล้ว
ลาน้อยสวัสดีซีซีแล้ว ผู้ป่วยไรรถเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี
สตาร์
แค่ละไปกดแค่ละไป
ตั้งแต่ปีแล้วเลย
แค่ไป กดแค่ได้บ่
ยัง ยัง
แค่เข้าไป ในมังสโล
ยังไหน
มันยังมีหมอกแค่อยู่
สวัสดีทุกท่านครับ
มีบ่บ่มีเดี๋ยวว่า มันว่าแม่นฟิลเตอร์เลย
ใส่ยังไง
บ่เป็นหยังดอก
นี่ยัง
เดี๋ยวค่อยเข้าไปแค่
สวัสดีทุกท่านครับ
เดี๋ยวค่อยเข้าไปแค่
มาคุยกัน
ในเฟซค่อย
เวลา หนาคือเขาแต่
แป๊บนึงครับพี่น้อง
เจ็ด
โอ้ยเหนื่อยไหม เดี๋ยวค่อยแก้
โดนๆมาพอกันครับ เออ นี่5ท่าน5ไลค์ขอบคุณทุกไลค์ทุกการรับชมนะครับ ไลค์ บ่ได้พ้อพี่น้องโดนแล้วเห็นแต่สองคนเพิ่นมาไลฟ์นำกัน เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเข้าไปแช่แป๊บนึง
เอาเห็นแท้บัด ไฟอยู่มา
ไฟท่านเลย เป็นไงตากล้องเลย
โอเค
เจ๋วเลย อันเนี้ยสวัสดีครับมีหยังมาคุยกันครับคุยกันตอนเย็นๆนะครับ
วุฒิ ดาว ดาวซื้อหมอลำวุฒิดาวทุก
เออ สตูดิโอมังสโรงปิง
เออ
เนี่ยมันขึ้นมาเลย
เนี่ย
อันนี้มันนั่นรูปเอเด้
แม่นโลเอ
นี่ เออครับ ผู้ใดเบิ่งบ่มีหลายไลฟ์อยู่บ่บัดนี้ ฮึ
เดี๋ยวค่อยเช็ค
เออเช็คเบิ่งแหน่เช็คเบิ่งแหน่ มาไล่ทับบ่ได้เด้นี่
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับผม
เออ เออ
เดี๋ยวผมเข้าไปแช่แป๊บนึง
บ่เช็คเบิ่งน่ะนำแหน่เช็คเบิ่งของอีหลานำแหน่ น้อยหน่อย อีหลาขึ้นไลฟ์บ่ครับตอนนี้ พี่น้อง
บ่เพิ่นบ่ทันฮอดอยู่นี่
สวัสดีของท่านด้วยจ้า
บ่ทันฮอดอยู่
นี่ครับ เนี่ย
โอ้ยนี่พี่บ่มีดอก
หน้างานบ่
เออเดี๋ยวข้อยเข้าไปแชร์กัน ต้องแชร์ออกไปพี่แก่นเพชรสวัสดีครับ
ทักทายมาได้โดนแล้วสวัสดีสวัสดี9ท่านครับนี่ไม่เลยไม่เลยพี่น้องไม่เลย แชร์ออกไปแชร์ออกไปโดนๆเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสมาเลย
อ๋อผมเห็นคอมเมนต์อยู่ในนี่เดี๋ยวผมเบิ่ง
ได้ไล่นำกัน
ข้างนอกครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้เฉพาะวิดีโอ
สวัสดีครับสวัสดีช่องพรชัยนำครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแค่ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่แก้วสวัสดีพี่แก่นเพชร
นี่พี่บูโน่สวัสดีครับดีครับพี่ออมหายไป
สวัสดีพี่ปีชาด้วยครับผม
นานเลยงาน
มาแล้วไฟมาแล้ว
โอ้ยไฟมาแล้วบัดนี้
มาแล้ว ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ <laughs> พี่บูตันพรชัยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เจ้าอ่านอยู่สิปะ
หายไปนานบ่มีหยังดอกพี่น้อง
ราชบุรีชัดเจนขอบคุณครับผม
งาน อีหลี มีอาทิตย์นี้แหละที่มันสิว่างแหน่จักหน่อยสวัสดีครับพี่ดีครับสวัสดีครับ
แค่มักสโลนะ แค่มักสโลนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นเรศด้วยครับโอ้
แค่ของมักสโล
นเรศ
จอนี่ผมบ่เห็นคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับ
ครับ มันคือบ่ขึ้นจังน่ะ
พี่มันขึ้นอยู่พี่
อ๋อ
ไปได้สองซ่องอะไร
<laughs> สวัสดีครับทักทายกันยามมื้อแลงครับ มื้อนี้ ลุ้นอยู่ว่ามื้อแลงกันสิได้มาบ่ พี่บุญมีสวัสดีครับนี่ยังจำกันได้บ่น้อนี่หายไปโดนเนี่ยบ่2-3เดือนพู้นบ่บ่ได้มาไลฟ์นี่
แมน แมนครับ
โดนเติบอยู่เดะ นั่นล่ะ
อันนี้ไล่ทางได้เนี่ยทางเอฟฟ้าบ่
มันไปทั้งสอง
เออคิดฮอด
2 เมตรเลยบ่
เออของแท้
อ๋อ บ่มีคนขึ้นไล่ดอกอีหล่าท่านได้ฮอดไล่
เออคิดฮอดคิดถึง พ่อแม่ FC อยู่ ช่วงว่าหั้น โอ้ยผ่านหลายงานเดะผมผ่านหลายงานในช่วงว่าหั้นเนี่ย ช่วงเดือน มกราเนาะ
นี่ปลาลัดก็ได้
มกรากุมภาผมผ่านหลายงานอยู่เลยครับญ้อนงานนี่แหละ
อ๋อนี่เด้ เมื่อกี้บ่เห็นเมื่อกี้บ่เห็นคอมเมนต์ครับสวัสดีครับ
ที่
พี่บัวสวัสดีพี่เอกชัยครับผม
รับผิดชอบหลายครับ จำได้อยู่จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม <chuckles> บ่ทันลืมกันเนาะ
สวัสดีพี่ปิชานะครับผม
บ่ลืมบ่ลืมบ่มีลืมดอก FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เหนียวแน่นอีหลี
สวัสดีพี่นเรศเมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์เนาะครับ
FC อีหล่าเหนียวแน่นบ่มีลืมกัน จำกันได้คือเก่านี่ผมยังจำได้พี่บุญมีพี่ หลายๆท่านพี่บูโน่เข้ามาให้กำลังใจกัน
โย
นะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปฮอดบ่ได้ถ่ายก็บ่มีเวลาลงเอ้าข้อยไป3มื้อว่าหั้นน่ะ ถ่ายแล้วบ่ได้ลงเลย มาฮอดบ้านออกกลับไปเฮ็ดงานเลย อ้าว
มันเฮ็ดอยู่
บุญอิหยังเกาะ
รถดาวตกดิน
ดาวตกดิน
โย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 
<laughs> เนี่ยความม่วนความซื่นคัน
ของข่อยยังบ่ได้เดี๋ยวข่อยส่งให้เจ้านะ
ได้มาอยู่นำกัน เออ ไปแล้วแบตสิเบิด
แบตดูหลายแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทาง อันนี้ทาง แอฟฟ้าด้วยจ้า
เอ อ
เดี๋ยวคลิกเบิ่ง
โอ้ย
ทักทายทักทายกันครับ
กูซื่นใจแฮงเนี่ย3คน4 คนนี่
โอ้พี่บ่มีมื้อนี้เรียนอยู่บุรีรัมย์
แม่นแม่นอยู่บุรีรัมย์เด้อมื้อนี้
อีหลาหัวตะฮอดปั๊มน้ำมัน
สวัสดี
ลงประมาณ 30นาทีอยู่ปั๊มน้ำมัน
ผู้สาวนะจ๊ะ ผู้สาวชื่อหยังก่อน
อ๋อ
อยู่ปั๊มน้ำมัน
ข้อยก็ลืมชื่อเจ้าล่ะ
ไหน
เขาชื่อว่าจั่งใดบัดนี้
ไหน ไหน
นี่
ยุงบ่กัดบ่
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง
หัวใจมี
เราอยู่ใต้ถ้าส่วนไปกินบักทุเรียนดิบอยู่
โอ้ อ๋อ
โอ้ทุเรียนสูงบ่มีบ่
<laughs> เอาดูสิกูไม่ขายตัว
อ๋อบ่
ม่วนแล้วม่วนแล้ว
บุญ <laughs> บาทบ่มื้อนี้คือพร้อมหน้าพร้อมตากันแท้เด้
นี่แหละครับหามันหาโอกาสผมก็จอบอยู่มื้อใดผมสิได้ว่างมา ตามจริงมันก็มีเด้มื้อนี้มีอยู่ผมเอามาซื่อๆเนี่ย
<laughs>
<chuckles> หรอยหรอยมามื้อนี้หรอย
จั่งใดหัวหน้าค่าย
เอาเก็บคนหนึ่งบ่เร็วๆพี่น้องดัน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 
อืมมันบ่มัน
ดันก่อนดันก่อน
อังกฤษไม่ชัดเจนครับมาโอ้ยอังกฤษบ่ชัดเจนละบาดนี้ ผมแชร์เน็ตบ่หือ
บ่
สวัสดีพี่น้องทางแอปฟ้าด้วยนะจ๊ะ
เข้าไปนี่ว่ามันแชร์บ่ได้
กูแชร์ไปแล้ว
บ่
อังกฤษไม่ชัดเจนครับ บ่คักบาด
ช่องไหนว่า
โอ้นี่โอ้เพิ่นแวะปั๊มตัวนี้
แมนแบบปั๊ม
โอ้ยสุดคือตาฮักแท้มื้อนี้แหม
เพิ่นมักใส่สูทแบบนี้เด้
เออ เห็นเพิ่นใส่สองมื้อแล้วเพิ่นมาใส่
สวัสดีครับสามหนุ่ม
สวัสดีครับ
สามมุม ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันครับ นี่แหละไล่เพื่อ
ทาอีกในแป้งโอ้ เคยเอาออกโดนนึง
เออ
ล่างออกแล้ว
ล่างเอาแล้ว
ล้างออก
ทำการแสดงไปเรียบร้อยมั้ง
สวัสดีคุณแม่ปองเลยนะจ๊ะ
สวัสดี นะครับ บ่มี เขาเจ้าทักทายอยู่
โอ้ มาหลายครับมื้อนี้
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
7 คน 8 คน ดีใจแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ซึ้งเด้อเด้อ
เออ
อิหยัง
เป็นหยังแป้งตา
ซื้อแป้งเขาตา
แป้งตา
ไล่บ่โดนครับมาไล่เพื่อให้
สวัสดี
นี่แหละ
จักคนน่ะชอบกัน
บอกพี่บอกน้องนี่ล่ะว่ายังอยู่อยู่เด้อยังบ่ได้ไปไสดอกแต่ว่า เรียนมากๆครับว่าหั่นนี่
แค่แบบนี้
ครับ มีเวลาเลย
เขามาก่อนอีหลาเจีย
ไล่
ขึ้นไล่ไหมพี่น้อง แม่ครับ ก่อนน้อง
ผู้เขียว เจ้า หยัง
แต่ว่าเว้า
เจ้าของเพลงเอื้อนอ้ายแหน่เด้ออ๋อ
ไป
มื้อนี้บ่
ฮะ
เพิ่นเป็นเจ้าภาพบ่
บ่อีกผู้ใหญ่น่ะตัวนั้น ผู้ใหญ่ได้เป็นเจ้าภาพ
นี่เพิ่นเขียนว่าผู้เจ้าของเพลง
อ๋อ ผู้เขียว เจ้าของผู้เพิ่นแต่งบ่
เออพูดเพิ่นแต่ง
เออ
สบายดีมังสะโลปิ๊งๆ
เพลง
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ล่ะ อ้วนสวัสดีอ้วนครับ อ้วนนี่ล่ะทางพี่ก็มา นี่แหละครับ
สวัสดีผู้กวงเลยครับ
พ่อลูกทักมา
เออ
ลูกทักมาลูกทักมา
เออ สวัสดี9ท่านนะครับขอบคุณทุกไลค์ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับนี่ล่ะเพิ่งจะได้มาไล่
สวัสดีสามหนุ่มสามมุมสวัสดีครับผม
เพิ่นใส่สูทอันนี้เด้ใส่สูทไอ้มื้อเพิ่นมักใส่สูทกระโปรงนี่มัน
แม่นมันสมวัยเพิ่นเด้เพิ่นตาฮักเด้เพิ่นเบิ่งอะ
แล้วพี่น้องถ้ารุ่นชุด พ่อน้ำเพิ่นตัดให้เด้อ
เออสีทองบ่
เสียงขาดๆหายๆครับโอ้
ออกไม่ใช่
ออก
ออกเขียวๆเพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่
ว่า
แต่ว่าบ่จะไปบอกลูกเด้อครับเพิ่นทางตัดแล้วก็
อ๋อเพิ่นนี่สร้างตัดอยู่นั่น
พ่อน้ำทางไปแล้วโอนเงินไป
อ๋อ แต่ว่ามันชุดมื้อนี้ชุดมื้อนี้ชุดใหม่มาอีกเด้มื้อนี้เพิ่นน่ะบ่
บ่โอน เงินไปเบิดแล้ว